มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน นักร้องดังเอ๊ะจิรากร ให้กำลังใจคุณเอ๊ะจิรากรนะคะ หลังลูกๆทั้ง 3 คนติดโควิดด้วยค่ะ จากกรณีที่นักร้องดังเอ๊ะจิรากร สมพิทักษ์ได้ออกประกาศผ่านข่าวทางอินสตาแกรมระบุว่าตนเองนั้นติดโควิด -19 แล้วก็ภรรยาก็ติดด้วย พร้อมทั้งแจ้งไทม์ไลน์ส่วนลูกๆนั้นรอผลตรวจโดยเจ้าตัวเผยนะคะว่า ผมเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แม้จะพยายามป้องกันแล้วก็ดูแลตัวเองเป็นอย่างดีแล้วก็ตาม ที่บ้านผมมีเด็กแล้วก็คนแก่ผมจึงออกไปนอกสถานที่แค่เฉพาะที่จำเป็นจริงๆเท่านั้น ภรรยาของผมป่วยมาได้ 3 วัน วันที่ 28 จึงพาไปตรวจที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง ทั้งผมและภรรยาไม่มีการพบแล้วก็สัมผัสกลุ่มเสี่ยง หรือผู้ติดเชื้อแต่อย่างใด แต่ว่าอาการของภรรยาผมเข้าข่าย ทางโรงพยาบาลจึงแนะนำให้นัดตรวจโควิด -19 รวมทั้งผมด้วยพร้อมกัน แต่เมื่อช่วงค่ำทางโรงพยาบาลโทรมาแจ้งว่า ผมเป็นโพสติฟทั้งคู่ ผมจึงขอชี้แจงเป็นส่วนๆ ล่าสุดนะคะมีรายงานว่าทางเพจ Gossip Star เผยว่า ผลตรวจของลูกทั้ง 3 คนออกมาแล้วว่าพบเชื้อเช่นกัน ตอนนี้ทุกคนอยู่ในการดูแลของแพทย์เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของคุณเอ๊ะนะคะ ขอให้หายไวๆนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ